สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เรามาพร้อมกับความหนาวเย็นนะท่านผู้ชม เรามาถึงวัดบ้านหลักแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เรามาถ่ายทอดบรรยากาศสวยๆที่นี่ที่วัดบ้านหลักให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ กับโบสถ์ที่สวยที่สุดเลยนะท่านผู้ชมที่นี่เนาะ แอดมินชมตลอดเลยนะท่านผู้ชมว่า โบสถ์ที่นี่สวยนะท่านผู้ชม อากาศวันนี้เย็นมากนะท่านผู้ชมเนาะ เย็นมากแล้วก็หนาวมากจริงๆนะท่านผู้ชม ท้องฟ้าก็สีสวยจริงๆนะท่านผู้ชมวันนี้เนาะ พร้อมทั้งอากาศก็หนาวสุดๆกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ ในวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะซึ่งอากาศก็หนาวเย็นนะท่านผู้ชม ก็ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะท่านผู้ชมเนาะด้วยความปรารถนาดี จากแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม ความสวยงามยังรอคุณอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม สวยที่สุดต้องหยุดมามองช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ เราถ่ายทอดบรรยากาศดีๆบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม แอดมินก็จุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับงวดที่แล้วทางช่องของเราก็ถูกทั้งบนและล่างเลยนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็น70หรือว่าจะเป็น30ก็ถูกกันสนั่นเลยนะท่านผู้ชมสำหรับคนที่ติดตามช่องของแอดมินเนาะ ก็แอดมินก็ดีใจด้วยนะท่านผู้ชมที่ทุกๆท่านเนาะ ที่ติดตามคลิปของแอดมินนะท่านผู้ชม ซึ่งเราเป็นช่องเดียวที่หาหวยไม่เหมือนใครนะท่านผู้ชมเนาะ ไม่จำเป็นต้องไปเข้าทรง ลงเจ้านะท่านผู้ชมเนาะเราก็สามารถให้ถูกได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ทุกที่นะท่านผู้ชมเนาะไม่จำเป็นจะต้องวิ่งตามวิ่งหานะท่านผู้ชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ให้เรารอพิสูจน์ที่นี่ หรือทุกที่ที่แอดมินไปนะท่านผู้ชม นี่คือศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชมเนาะที่นี่นะท่านผู้ชม งวดที่แล้วให้ถูกเต็มๆนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับที่หลวงปู่สวงที่วัดบ้านกระชายเนาะที่ให้ถูกงวดที่แล้วเช่นเดียวกันแอดมินก็จะไปตาม ตัวเลขให้นะท่านผู้ชม งวดที่แล้วที่นี่ก็ให้ถูกเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเนาะก็ แอดมินก็จะตามตัวเลขให้นะท่านผู้ชมเนาะว่าจะเห็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม ความศักดิ์สิทธิ์ยังมีอยู่ทุกที่นะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินจุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันนะท่านผู้ชม แอดมินจุดธูปไว้แล้วนะท่านผู้ชมนะงวดก่อนเห็นไหมท่านผู้ชมอยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะ ที่แอดมินมาขอนะครับ097นะงวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะท่านผู้ชม7007เนาะ แต่งวดนี้นะท่านผู้ชมนี่คือธูปที่จุดใหม่ของแอดมินนะท่านผู้ชม ก็เห็นตัวเลขเลข2ชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะ ขึ้นตรงนี้นะท่านผู้ชมก็มารอดูด้วยกันนะครับว่า ตัวเลขตัวที่2ตัวที่3จะเห็นตัวไหนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมารอลุ้นกับแอดมินนะท่านผู้ชม ตัวเลขตัวใหญ่ชัดเจนมากนะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้ว097นะท่านผู้ชมเนาะ ที่แอดมินให้70เต็มๆนะท่านผู้ชมสำหรับธูปของแอดมินที่จุดไว้ตรงนั้นนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ส่วนด้านบนมันหักออกไปแล้วนะท่านผู้ชม ตัวเลขตรงนั้นก็จะเป็น097นะท่านผู้ชมตัวเลขของแอดมินก็จับให้ถูกนะครับ7007เนาะถูกเต็มๆเลย ลงงวดนี้เราก็มาดูนะท่านผู้ชม เลข2ปรากฏขึ้นแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มาดูว่างวดนี้แม่ตะเคียนทองท่านจะให้ตัวเลขตัวไหนเราติดตามรอแอดมินไปนะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอนั่งก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะ อากาศหนาวมากนะท่านผู้ชมวันนี้ลมแรง อากาศเย็นแล้วก็หนาวจริงๆนะท่านผู้ชม ก็หมั่นดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพกันไว้ให้ดีนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมารอดูกันเลยนะท่านผู้ชม ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะตัวที่2ตัวที่3นะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะท่านผู้ชมนะใครที่ติดตามแอดมินก็จะเห็นตัวเลข ว่าตัวเลขเข้าจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าจะเป็นทางช่องคนส่องเลขหรือว่าจะเป็นช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเราก็ให้เข้า ตัวเลขเข้า ตรงๆเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับงวดที่แล้วเนาะงวดนี้รอพิสูจน์รอดูนะท่านผู้ชม ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมนะสำหรับธูปที่แอดมินจุดขอในงวดนี้นะท่านผู้ชม ด้านบนจะเป็นเลข2นะท่านผู้ชมนะสำหรับงวดนี้นะท่านผู้ชมฝั่งซ้ายมือเป็นงวดที่แล้วนะท่านผู้ชม ที่แอดมินจุดธูปขอเนาะงวดนี้เรามาดูกันตรงนี้นะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่แล้วเราให้ถูกทั้งบนและล่างนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับช่องของแอดมินเนาะทั้งสองช่องเลย แต่งวดนี้เราก็มาตามต่อนะท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขตัวไหนก็รอลุ้นด้วยกันนะท่านผู้ชมด้านบนเป็นเลข2นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมารอดูด้วยกันเลยนะท่านผู้ชม อากาศวันนี้หนาวจริงนะท่านผู้ชมนะแอดมิน แขนขาแตกหมดแล้วท่านผู้ชม เพราะแอดมินก็เป็นคนผิวแห้งเนาะ ก็อย่างนี้เลยท่านผู้ชมนะลูกชาวนานะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็ไม่ใช่คนผิวขาวนะท่านผู้ชมแอดมินก็เป็นคนผิวดำแดงเนาะ เดี๋ยวมารอดูด้วยกันนะท่านผู้ชมอีก2ตัวสุดท้ายเนาะจะเห็นเป็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ก็มาจับตาดูกันนะท่านผู้ชมเนาะ ด้านซ้ายมือจะเป็นของงวดที่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะที่ทางแอดมินให้ถูกนะท่านผู้ชม ส่วนด้านขวามือก็คือในงวดนี้นะท่านผู้ชมเนาะก็มาดูด้วยกันนะครับตัวเลขตัวที่3จะเป็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ก็มารอลุ้นด้วยกันนะครับ ตัวเลขขึ้นมาแล้วเลข2เลข1นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับในงวดนี้นะท่านผู้ชม เรามารอลุ้นตัวที่3นะท่านผู้ชมเนาะว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม นี่คือคำบูชาของแม่ตะเคียนทองที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ก็สามารถขอผ่าน ทางโทรศัพท์ของแอดมินได้เลยนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลข คำบูชาแม่นางตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ตั้งนะโม3จบก่อนนะท่านผู้ชมแล้วก็ ท่องคาถานะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือคาถาของแม่นางตะเคียนทองที่นี่ที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชม เห็นชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคำบูชาแม่นางตะเคียนทองเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นนะท่านผู้ชมตัวเลขตัวที่3เป็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับรวมทั้งช่อง คนส่องเลขเนาะวันนี้เรามาถ่ายทำ พร้อมกันที่นี่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูนะตัวเลขตัวที่3จะเห็นเป็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ด้านซ้ายมือเป็นงวดที่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะที่ทางแอดมินให้ถูกเนาะ7007เต็มๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอดูว่างวดนี้ทางนี้จะเป็นอย่างไรนะท่านผู้ชม ฝั่งขวามือเป็นของงวดนี้นะท่านผู้ชมเนาะฝั่งซ้ายมือเป็นของงวดที่แล้วเนาะที่เราให้ถูก จะมารอลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขตัวที่3ของเรานะท่านผู้ชม ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็จะอวยพรให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปของแอดมินทุกๆคลิปนะครับ ก็ขอให้ประสบแต่โชคดี มีความสุข มีความรักที่สมหวัง มีเงินมีงาน มีทองใส่กันนะท่านผู้ชมเนาะ สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะท่านผู้ชม แอดมินก็ขออวยพรให้นะครับ ขอพรสิ่งดีๆเหล่านี้ไปสู่ ท่านผู้ชมทางบ้านที่เป็นแฟนที่เป็น FC ของ แอดมินเทพณัฐกรจงประสบแต่โชคดีและมีความสุข ส่งท้ายปีนี้ก็ขอให้ประสบแต่โชคดี มีเงินมีทองใช้กันนะครับท่านผู้ชม ตัวเลขตัวที่3นะท่านผู้ชมก็เริ่มจะโผล่มาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมน่าจะเป็นเลข3นะท่านผู้ชมนะที่แอดมินคิดว่าน่าจะเป็นเลข3นะท่านผู้ชม2112นะท่านผู้ชมเนาะ1331นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น2332ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ2112 1331นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น2332นะครับตัวเลข3ตัวนี้ ก็ขอให้มานะครับท่านผู้ชม งวดประจำวันที่30ธันวาคม2563นะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขที่เรามองเห็น ในขณะนี้นะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลข2 1 3นะท่านผู้ชมเนาะ2112 1331หรือจะเป็น2332ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮง2 1 3นะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัดตัวเลขซื้อก็จะเป็น2112 1331 2332นะครับสำหรับคลิปนี้ เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ